รองนายกเป็นรัฐมนตรีกลาโหมมีไหมผมไม่คิดเลยครับผมไม่อยากแล้วผมไม่เคยคิดอยากเล่นการเมือง คุณไม่ต้องถามผมตอบได้เลย ไม่เล่น
ผมยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย
ครับ
และผมนับถือเคารพบูชาคนที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนเท่านั้น ในประเทศไทยคนที่จะกำหนดประเทศอนาคตของประเทศไทยได้ ต้องเป็นคนที่ได้รับแมนเดตหรือฉันทานุมัติจากพี่น้องประชาชน เพราะผมพูดได้เคลียร์เลยนะครับ นายกรัฐมนตรีคนต่อไปของประเทศไทย ต้องมาจากพวกผม ผมจะไม่ยอมรับให้คน 250 คนที่ไม่ได้มาจากพี่น้องประชาชน
ครับ
มาเลือกนายกรัฐมนตรีของพวกผมนะครับเป็นส่วนประกอบได้แต่ไม่ใช่เป็นคนที่ตัดสินว่าถ้าไม่มีกลุ่มนี้คนไหนก็เป็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้ครับผมก็ยอม
บอกว่าประชาธิปไตยวิปริตเพราะไม่เป็นประชาธิปไตยจริง คนไม่กี่คนที่ยึดอำนาจเลือกผู้แทนในสภาที่เรียกว่าสวได้250 คนครับร่วมกันเป็น750 คน แต่ว่า250 คนที่เป็นสวที่คนไม่กี่คนเลือกก็ไปเลือกนายกรวมกับคนของประชาชน500 คนได้ด้วยผมถึงบอกว่านี่คือประชาธิปไตยวิปริต
ไม่เป็นแล้วไม่ลงสมัครรับเลือกตั้งอีกแล้วไม่กลับไปบนถนนการเมืองอย่างเดิมแล้วพอแล้ว
รำลึกถึงเขาด้วยความเคารพในความเสียสละและวันที่คนอย่างพวกเราลุกขึ้นมาประกาศอุดมการณ์ที่จะสืบสานปณิธานของพี่น้องผู้เสียสละเหล่านั้น
ไม่เป็นแล้วไม่ลงสมัครรับเลือกตั้งอีกแล้วไม่กลับไปบนถนนการเมืองอย่างเดิมแล้วพอ
นะครับแล้วก็ผมต้องการให้คำพูดนี้เป็นนายนะครับว่าผมไม่รับตำแหน่งอะไรในรัฐบาลข้างหน้านะครับก็เก็บเทปอันนี้ไว้นะครับ
ตบมือให้เลยฮะตบมือให้เลยฮะประกาศอีกทีฮะประกาศอีกทีว่าถ้าพลังประชารัฐได้ตั้งรัฐบาล
ผมจะไม่รับตำแหน่งใดๆในรัฐบาล
ครับ
คำพูดนี้เป็นนายนะครับแล้วก็ผมต้องการให้คำพูดนี้เป็นนายนะครับว่าผมไม่รับตำแหน่งอะไรในรัฐบาลข้างหน้านะครับก็เก็บเทปอันนี้ไว้นะครับ
ตบมือให้เลยฮะตบมือให้เลยฮะประกาศอีกทีฮะประกาศอีกทีว่าถ้าพลังประชารัฐได้ตั้งรัฐบาล
ผมจะไม่รับตำแหน่งใดๆในรัฐบาล
ครับขอบพระคุณฮะ